ก็สวัสดีนะครับ ชื่อนายธนพล ปานเงินนะครับ ชื่อเล่นชื่อทอยนะครับ อยู่ชั้นปีที่สามนะครับกำลังขึ้นชั้นปีที่สี่นะครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ สาขาเทคโนโลยีชีวภาพครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เป็นโอกาสครั้งแรกของผมด้วยที่ได้เข้ามาสมัครเอ่อผู้อัญเชิญนะครับ ก็อยากใช้โอกาสนี้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ก็อยากฝากถึงทุกคนนะครับตราบใดที่ยังมีโอกาสนะครับ ใช้มันให้เต็มที่เลยครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ได้ครับที่ได้ทำครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับคัดเลือกก็ถ้าพูดตามตรงก็คือดีใจครับดีใจมากๆครับ แต่ในอีกใจหนึ่งก็รู้สึกเอ่อเราเราเราผูกพันกับคนทั้ง สิบสอง คนที่ฟันฝ่ามาด้วยกันนะครับ ซ้อมด้วยกันเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับเขามาก ก็ส่วนตัวดีใจครับ แล้วก็อยากจะบอกถึง สิบสอง คนหรือว่าผู้ที่ได้ทำการสมัครมาแล้วอาจจะไม่ได้มาถึงรอบนี้ ก็อยากจะบอกว่าผมจะทำเต็มที่ครับ เพราะว่าผมได้รับเลือกจากทุกๆคนแล้ว ผมจะเป็นตัวแทนทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ